อืม อืม อยู่ด้วยกัน อยู่ด้วยกัน อยู่ด้วยกันก่อน อยู่ด้วยกันก่อน อ่ะ โอ้ อืม อืมอืมอืม อืม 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 อืมเล่นกับน้องแมว เล่นกับน้องแมว วัยกำลังดื้อเลย กำลังดื้อเลย ฮะกำลังดื้อ กำลังดื้อ อืม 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 เอาออกมา ออกมา ออกมาแล้ว ออกมา ออกมา พี่ใหญ่ พี่ใหญ่ออกมา ออกมาก่อน ออกมาก่อน พี่ใหญ่ พี่ใหญ่ออกมาเร็ว ออกมาเร็ว เก่งแล้ว ออกมา เออ ได้แล้ว ง่ายจะตาย ออกมา เออ อืม อ้าว เหลือน้องเล็ก เหลือน้องเล็ก3ตัว เอาออกมา ออกมา ออกมาลูก ออกมา อืม อืม เก่งจังเลย น้องเล็กเก่งจังเลย
เลยได้เป็นเมื่อ
อืม
อ๋อเรียนดี